สนับสนุนโดย โผชง น้ำดื่มสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสายตาดีทีน่า เฟรชมินท์ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับเพ่ยและรายการเลาะร้านเด็ดนะคะ ครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมเพ่ยมาอยู่ที่ย่านประชาอุทิศเมงสายนะคะ กับร้านนี้เลย Gimmick Cafe and Restaurant บอกเลยว่าร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยมากๆนะ ที่สำคัญค่ะเขามีบริการเขียนข้อความหรือว่าตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ลงบนแก้วเครื่องดื่มด้วยน่าสนใจมากๆเลยนะคุณผู้ชม และอาหารจะอร่อยแค่ไหนนะ ต้องไปชิมกับเพ่ยพร้อมๆกันแล้วค่ะ ไปเลย แล้วก็อยู่กับคุณเชอแตมเจ้าของร้านคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เธอแตมนะคะนภัสนันจันวิราชัยค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Gimmick Cafe and Restaurant จริงๆ เริ่มมาจากคุณแม่ชอบทำอาหารมากค่ะ ก็เลยลองทำให้ลูกทานก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆมาเปิดร้านอาหาร
ค่ะ คืออาหารตรงหน้าของเพยบอกเลยว่า อาจจะออกแนวเป็นอาหารกลางหรืออาหารเหนืออาหารใต้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆ เป็นอาหารไทยที่ออกไปทางใต้นะคะ ส่วนใหญ่เลือกวัตถุดิบมาจากสุราษฎร์ค่ะ
อืม
แล้วก็อันไหนดังจากจังหวัดไหนเราก็จะเลือกวัตถุดิบมาจากนั้นๆค่ะ
อืม ค่ะ รสชาติเป็นแบบไหนคะ จัดจ้านไปเลยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอ่ย
จัดจ้านไปเลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะสามารถสั่งแบบเผ็ดกลางเผ็ดน้อยอย่างนี้ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าผู้สูงอายุก็ค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ที่ชอบมาทานที่ร้าน
มาเริ่มกันที่ signature กันของร้านกันก่อนนะคะเป็นเมนูไหนเอ่ย
ค่ะ ตัวแรกอยากให้พี่เพื่อลองทานเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ เครื่องแกงเราค่ะเอามาจากสุราษฎร์ค่ะ เครื่องแกงก็จะจัดจ้านหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อปลากระพงอะค่ะ
อืม
ที่ร้านก็จะเลาะก้างออกหมดแล้ว
อร่อยกลมกล่อมมากคุณผู้ชมเมนูต่อไปค่ะ
ค่ะเมนูต่อไปนะคะ เป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะ เหมือนปูที่ร้านก็จะเป็นปูก้อนเน้นๆเลยค่ะ ปูก็เอามาจากใต้เหมือนกันค่ะ เอามาจากอำเภอพุมเรียงนะคะ ที่ร้านก็จะเสิร์ฟพร้อมผักสดค่ะ
อืม
แล้วก็ไข่ต้มนะคะ
อร่อยจังเลยอ่ะ
ลองทานคู่กับหมูทอดน้ำปลาค่ะ
อืม
เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ หั่นชิ้นมาพอดีคำแล้วก็หมักน้ำปลามาเรียบร้อยแล้วค่ะพลาดไม่ได้เลยคือพริกน้ำปลาค่ะ
นี่ อืม
เหมือนพริกน้ำปลาที่เราทำจะทำเป็นวันต่อวัน
ไม่ได้ทานหมูทอดที่แบบอร่อยแบบนี้มานานแล้ว
เป็นหมูทอดบ้านๆเหมือนคุณแม่ทำให้ทานที่บ้านเนี้ยค่ะ
คือ อ่ะเมนูต่อไปค่ะ
เป็นวุ้นเส้นผัดชะอมค่ะ ใส่กุ้งสับนะคะ สามารถลองเปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นหมูสับหรือว่าไก่สับอะไรเงี้ยค่ะได้
ค่ะ
คล้ายๆผัดสามเหม็นนะคะ แต่ว่าที่ร้านจะไม่ได้ใส่สตอค่ะ
อืม
ก็จะเหลือสองเหม็นนะคะ
ค่ะ อร่อยจังเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะอีกเมนูหนึ่งที่พลาดไม่ได้
ปลาทูทอดค่ะพริกขี้หนูสวนค่ะ เราก็จะเอากระเทียมกับพริกไปเจียวนะคะ
อืม
แล้วก็เอาปลาทูไปทอดก่อน
นี่
แล้วค่อยเอามาคลุกกับน้ำซอสค่ะ
อืม เกิดมาไม่เคยทานที่แบบคู่ผัดกุนเชียงแบบนี้ เมนูต่อไปค่ะ
ค่ะเมนูต่อไปนะคะ จริงๆ ตัวนี้เป็นเมนูธรรมดามากๆ คือเป็นไข่เจียว ที่เราชอบเมนูนี้นะคะ คือมันฟูมากๆ โดยที่เราอ่ะใช้แค่ไข่แล้วเราไม่ได้ผสมแป้งหรือว่าตัวอะไรใด ๆ เลยค่ะ
อร่อยอ่ะ เป็นไข่เจียวแบบ ฟูๆน่าทานมาก แต่นอกจากลายอาหารแล้วก็ยังมีตัวเครื่องดื่มนะคะ จะเป็นคาเฟ่หรือน้ำผลไม้ต่างๆ
ค่ะ
เด็กๆ หรือว่าคุณผู้ใหญ่คนไหนนะที่ชื่นชอบในเรื่องของการวาดรูปนะมาร้านนี้นะคะ
ค่ะ
ได้ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักกลับไปบนแก้วด้วย ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ อาหารห้าหกเมนูตรงหน้าของเพยคืออร่อยทุกเมนูจริงๆ ไม่ได้ใต้จ๋าจนเกินไปนะคะ คนภาคกลางภาคเหนือสามารถมาทานแบบอร่อยๆที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเวลารายการหมดลงแล้วเสียดายมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเปิดมาชมตอนนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปชมย้อนหลังได้เลยที่ YouTube พิมพ์คำว่าเลาะร้านเด็ดได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เพยด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ร้านของเราเป็นร้าน homey homey น่ารักน่ารักนะคะ ที่เน้นใส่ใจลูกค้าค่ะ ที่ร้านจะมีกิมมิคเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างเช่น ร้านจะมีวาดแก้วให้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อของลูกค้าที่มาสั่งเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็วาดตาม character ของวันนั้นๆนะคะ ยังไงฝากร้านด้วยนะคะ